โอเค สร้างห้องก่อน เข้าที่สร้างห้องเลย
ตรงไหน ตรงไหนต่อ
ดูก่อนไปส่งอะไรดี วิ่งอะไรดี นี่วิ่งไม้ดีกว่า หนักหน่อย ไม่รู้หัวรถไฟอยู่ไหนวิ่งไม้กันดีกว่า อ้าวลืมสั่งชื่อ ผิดเฉยเลย หรือสร้างผิดก็ไม่รู้ เหมือนสร้างผิดเลย ไม่ไม่มีเสียงเลยอ่ะ ไม่ใช่ละ โอ้ยโคตรเซ็งเลย รูมน่าจะอันนี้ ไม่ใช่นะวะ อันนี้เราถูกแล้ว อันแรก หางานกัน ไปส่งรถก็ไปไกลมากเลยนะ ไปส่งรถดีกว่า ไม้ดีกว่าไม่เท่เลย วิ่งไม้แหละ กดรอไว้ด้วย
กดตรงไหน
โอ้ย ไม่รู้เลย ฮะ เราเข้าเกมกัน เออกระจกหายแกโคตรเซ็งเลย เฮ้ย เจอหรือเปล่า จำไม่ได้แล้วสร้างห้องยังไงเอาถือดิ <coughs> ใครจะรถหลบก่อนแต่มันจะมาทับกันเฮ้ย กระทับได้ เฮ้ยกระจกมาแล้ว เฮ้ยจะวิ่งทะลุทำไมไม่เห็นรถไง โอ้ ไม่เห็นรถไง
อืม
เห็นแล้วจะวิ่งทะลุทำขี้เกลืออะไร เรามาจอดข้างหน้า ไม่เปิดไฟอ่ะ
อืม
อ่ะ เปิดไฟเด้
How's the traffic up ahead?
ฝ่าไฟแดงโดนจับนะ
Slow it down, there are many vehicles.
ไฟเขียวแล้ว
ยังไม่เขียวเลย
เขียวแล้ว
ยังแดงอยู่เลย
กำลังเขียวแล้ว
หืม โม่ชิเป่ง
ตอนแรกมันเขียวแล้ว
เอาไปดิเบรกทำไมเอ้า ไม่เปิดไฟอ่ะ
เปิดแล้ว
โอ้โห <coughs> ทำไมเครื่องนั้นมืดวะ เครื่องนี้ยังสว่างอยู่เลย กระจกมายัง
ยัง
<coughs> โอ๊ยชนเลยมาแต่หันไปมอง เฮ้ยโหโชคดีไม่เจอรถไฟ ปกติรถไฟวิ่งวิ่งผ่านจอดรอแป๊บหนึ่ง เอาเบาด้วยเบาด้วยเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะคาดกันมันจะหาย เบา ทะลุแมปไปแล้วไง
ใช่
จอดจอดรอ ขับเบาๆดูคันหลังดูในแผนที่ด้วยเดี๋ยวมันจะหายมันจะหากันไม่เจอ ใครเปิดตู้เย็นนะ
ห้องกับปัญญา
ไป แวะไอจุดสีฟ้านั่นแหละคนขับจะได้หายง่วง ไอ้สีฟ้าใช่ที่หายง่วงหายไม่หายง่วงปะนะ เกมมืดเหมือนเกมนั้นเลย โอ้ยเบรกไม่อยู่ ไปดิโอ้ยชนอีกแล้วไม่ไปอ่ะ จอดกักทำอะไร เจอปั๊มจอดปั๊มด้วยนะ โอ้ยอะไรอ่ะ จอดทำไมอ่ะ
ชน
โอ้โหเสียหลักเลย โอ้ยเรียบร้อย มาฝั่งทางทำไมเล่า โอ้เสียเลย โอ้โหขึ้นไม่ได้ด้วยลิฟต์ ชนอะไรวะ ทางก็ตรงๆไม่ใช่เหรอ อ๋อตายตายรถพังแน่เอาเอาบักเลยทีนี้ ลงใต้ดินอีกแล้ว เอ้ย โอ้เรียกรถยกอีก นี่เล่นอะไรเนี่ย โอ้รถจมดินเลย อะไรครับเนี่ย เฮ้ย แล้วอยู่ไหนเนี่ยโอ้เรียกรถยกคาดกันไงมั้ง ฮะ พอดีคาดทางกัน โหจอดทำไมก็ไม่รู้ จอดอยู่ไหน
ที่เดิมที่เราทำที่เราไป
กลัวมันจะคาดกันแล้วเรียกรถยกมาแล้วเนี่ย ทางไม่คุ้นเลยรถแมพอีกแล้ว ขับไปเลย ไปเจอที่ส่งของเลย คาดกันแล้วแบบเนี้ย จะเบรกทำไมอ่ะที่หลังจะเบรกดิ
กู้เงินไปเปิดร้านก่อน หล่อๆอย่างข้าต้องกู้ได้เยอะแน่นอน อะไรนะ คะแนนทักษะต่ำสุด
เบรกไม่มีเหตุผล
ชน ชนนั่น
กระจกไม่มีดูเหรอ ไปที่ส่งงานเลยแล้วก็จอดอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยรับงานไปต่อ ไม่รู้ใครจะถึงก่อนเนี่ย เพราะไม่รู้เรียกรถยกมัน วาบมาที่ไหน อ๋อแมปหายอีกอะ โคตรเซ็งกับ จี พี เอส เลย ขึ้นสีดำว่ะไปผิดทางบ่ไม่รู้แปลกๆ ทางไหนวะเนี่ย โอ้ยเบรกไม่อยู่ อะไรวะทางมันชี้โมชี้โบชี้เบ้เลย L O G S ไปไม่ถูกเลยวะ ถึงไหนแล้ว
เข้าปั๊ม
ปั๊มไหนวะไม่เจอปั๊มเลย ไปอ่านป้ายมา งงกับป้าย เติมน้ำมันแล้วไง ฮะ
ยัง
อ้าวแล้วเข้าปั๊มทำขี้เกลืออะไร ฮะ
เบรกไม่ได้เบรกไม่อยู่
เบรกไม่ได้หรือหาเบรกไม่เจอ
หาเจอแต่เบรกไม่อยู่
โอ้ เนี่ยปะพอผิดพลาดแล้วคาดกันเนี่ย ที่หลังอาจารย์ไม่ได้จะจอดฝัง เหมือนรอยผ่านนำหน้าไปเลยมีรอยเบรก <coughs> มีรอยล้อรถเบรกกับถนนด้วย ได้เบรกบ้างไหม
เบรก
โอ้ยเข้าป่า เข้าอะไรมัน อะไรมาเด้งอย่างนี้อีกโอ้ เนี่ยนำหน้าไปแน่เลยมีรอยล้อรถ เฮ้ยเจอไอ้เข้ วิ่งมาเต็มที่เลยนะเนี่ย เฮ้ยหรือรอยล้อรถคนอื่น รอยมันเยอะจังเลย โอ้ย ชน
เติมน้ำมันไหนอะ เติมน้ำมันยังไง
อะไร
น้ำมัน
ก็จอดเติมไงดับเครื่องแล้วก็เติม ลองดับเครื่องดูศึกษาดิ
โอ้ย
ได้ไหม
จะ
โหลดแมป ใกล้ยังไม่ใกล้ปั๊มไหนวะน่ะ โหอะไรก็เด้งเลยอ้วนเอื้อนรถซุ่งรถซิ่งอะไร ไปดูไปคอมเมนต์ก็ ไม่เห็นอยากจะอ่านไม่อยากไปคอมเมนต์หรอกเดี๋ยวจะเลิกติดตามให้หมดแม่ง เข้าเมืองยัง
ยัง
อะไรวะ ขับมาด่วนเลยเฮ้ยระวังกล้องนะ ถ้าเจอในเมืองมันจะมีกล้องเป็นตัวตั้งๆอยู่ เหมือนกล้อง <coughs> บอกว่าไงดี มีกล้องอยู่ในเมืองอ่ะเอาง่ายๆแค่นี้แหละ เดินกล้องจับความเร็วนะ ถ้าเข้าเมืองแล้วท่านบอกให้ขับเท่าไหร่ก็ขับเท่านั้น มันจะถึงที่ส่งงานแล้วด้วย หรือเปล่า ทำอะไร ชนทำไมอ่ะ อ้าว มึงจะดูเครื่องมึงขับรถเลยเลยเลย ที่มึงทำให้เสียเวลาตลอดเลย ฮะ รู้ปะเนี่ย ต้องคอยดูให้ตลอดเลยง่ายๆเล่นง่ายๆฮะ เล่นยากขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ
ไม่
ดูสิดูมึงเนี่ยเลยทางเลย โอ้ชนกล้องชนไฟแดงมากอีก ดูแมพถึงที่ส่งงานแล้วยังไม่มาเลย เออวิ่งมาเถอะไม่ต้องสนใจ รับงานไปต่อแล้วไม่รอดีกว่ามั้ง ช้า ฮะ จะมาถึงได้ยัง ทำให้คนขับหายง่วงกัน ปั๊มอยู่ไหนวะเนี่ย สลีป โหเพิ่งถึงนี่เองอ่ะ ไกลมาก
เบื่อไหมกับการซื้อขาย
ไม่สวยวิ่งคันเดียว
แบบเดิมๆ ที่ต้องระแวงการโกงในรูปแบบต่าง
นี่บรรทุกไม้เถื่อนกันไปเนี่ย ตำรวจจับแล้วไง ฮะ
อืม
ฮะ ไม้เถื่อนหรือเปล่า ถึงเมืองยัง โหแสนไกลเหลือเกิน โอ้ย
วิ่งผิดทาง
ฮะ
วิ่งผิดทาง
อะไรวิ่งอีกทาง
วิ่งผิดทาง
เราไม่ดูแมพอ่ะ อะไรเล่นได้ปะเนี่ย โอ้โห ขึ้นไปทำไมอ่ะ ฮะ จะขับขึ้นไปทำไม มองไม่ออกเลยว่าเขาให้ไปทางไหน ฮะ โอ้ เล่นไม่ได้เรื่องเลย
How's the weather up ahead?
มันต้องไปทางโน้นด้วยมั้ง ฮะ นี่กลับรถมา ทางไหนวะเนี่ย ฮะ ไอ้เหี้ย ชี้แม่งอะไรวะเนี่ย ลูกศรแม่ง ถูกป่าวะ เออ เอามาเร็วๆจะถึงเมืองแล้วโอ้โหขับรถ
ต้องเลี้ยวเข้านี่ด้วย
อะไร ไหน เลี้ยวเข้าไปทำอะไร ฮะ ถามว่าเลี้ยวเข้าไปทำอะไร เฮ้ย
อืม
เลี้ยวเข้าไปทำอะไร ถามว่าจะเลี้ยวไปไหน
เลี้ยวเข้านี่
ทางมันตรงไม่ใช่เหรอ อะไรเล่นดีดี เล่นดีดี เดี๋ยวไม่ให้เล่นเลยแต่กัน ทางมันบอกให้เลี้ยวเหรอ ฮะ ไป รถซ่อมดีกว่า
Slow it down, there are many vehicles down here.
ที่ซ่อมรถยนต์นี่หว่า <coughs> ปุ่มกดแม่งโคตรเล็กเลย ปุ่มเลี้ยว ไหนเข้าบ้านได้ยัง มาเลย ยุงกัดยัง หือ โอ้ย คนพัฒนาเกมปุ่มเลี้ยวมันจะเล็กไปไหน โอเคซ่อมเรียบร้อย โฆษณาแม่งอีกแล้ว
โปรดทราบ หยุดเล่นเกมเงินสดปลอม หากจำเป็นต้องถอน เกมปลอม ถอนไม่ได้แม้คุณจะถึงหนึ่งบาท เกมปลอมเล่นต้นไม้และปลาไม่ต้องถอน ชนะเท่าไหร่เราจะจ่ายโดยตรงไปที่ของคุณ คุณสามารถถอนเงินได้ตลอดเวลา ดาวน์โหลดตอนนี้รับโบนัส หนึ่งหมื่น บาท ด้านล่างนี้เป็นลิงก์เดียวอย่างเป็นทางการ เพียงแค่แตะปุ่มและชนะเงินในขณะ
มองมุมข้างหน้าสิเลย มองง่ายพออีก เนี่ย อ๋อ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 ผิดทางแล้วมั้งน่ะเอ้าเข้าป่าไหมเอ้าเอ้า เอ้าเรียบร้อย ก็ว่าเรียบร้อย อะไรวะเนี่ย เรียบร้อยฟาร์ม ฟาร์ม รถฟาร์ม
จริงเหรอ
โอ้โห เล่นเกม ก็จะเซ็งเลย มันก็กดรถยกสิวิต
ก็รถรถยกอยู่ตรงไหน
โอ้ แต่จะบอก ทำไมไม่เคยเข้าใจอะไรเลย หึ ตังค์ไม่มีอีกโอ้โหบันเทิง ไม่มีตังค์อีก โอ้ โคตรเซ็งเลย นี้ไปเล่นเวอร์ทักดีกว่า ไม่มาเล่นออนไลน์มั้งเล่นแม่งโคตร ช่วยเลย เล่นเกมได้เรื่อง
How's the weather up ahead?
โอ้โหยุงกัดจังเลย ฮะ ชนรถนี่ ยังไง ฮะ ยังไงดี ฮะ มันเป็นยังไง โอ้โหเบรกแม่ง
กดออกเลยเหรอ
อะไร
กดออกเลยไหม
เอาไปเก็บไปไปไป เอาไปชาร์จแบตไป แล้วไปเลย แล้วไม่ต้องไปหยิบเครื่องไหนด้วยนะ บอกให้ชาร์จแบต
ไปหาเจอ
แล้วไม่ต้องหยิบเครื่องไหนด้วยไปนั่งเฉยๆเลย ไม่ได้เรื่องอะไรเลย มาสองคันเหลือคันเดียว โหตายเล่นเกม นั่นก็ไม่รู้นี่ก็ไม่รู้ กูละเซ็ง